ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว เข้านอนได้ โอ้ย เบิ่งก่อน ฮ้อนแฮงเลย มื้อนี้บ่ได้ไปทำงาน แต่ว่าอากาศอยู่บ้านก็ร้อน ร้อน ร้อนจนใจสิขาด ร้อนจนท้อ เฮ็ดงานก่อสร้าง โอ้ย แฮงสาหัส ใจออกก็ละ ย้านถอยอยู่ <laughs> บ่ไหว <laughs> ถ้าบ่คาหนี้นี่ ถอยแท้ล่ะ งานก่อสร้างกลางแดด โอ้ย เป็นตาตายอีหลีเด้ มันก็ได้มาพักอยู่ แต่ว่ามันฮ้อนสะสม เขาก็บ่ได้ว่าให้เฮ็ดอันนั้นดอก ให้เฮ็ดเบิดมื้อเบิดเว็นดอก เขาให้นั่งพู้นแหล้ว อีกคราวหนึ่งก็มานั่ง แต่ว่ามันบ่ไหว ให้เขานอน หลงหม่องเข้าบ่ เอ้า คือเจ็บ เข้าทางนี้เด้ เข้าบ่ได้ซั่นบ่ ตัวใหญ่บ่ ตัวนี้ก็ปล่อยมื้อเช้าก็ถืกไก่เตะ ไก่แม่ตัวนั้นเตะขาหักเลย โอ้ย บาดเดียวหนึ่ง จะปล่อยไว้เสียย่างจักบาด พอขังดนก็เลยว่าสิปล่อย ก็จะปล่อยออกมาบ่ทัน 3 นาที ถืกไก่แม่ตัวใดบ่เตะขาหักเลย เสียถิ่มซื่อๆ ตัวหนึ่ง เข้าบ่ได้ซะบ่ โอ้ย คือชั่วมันแท้ ยามออกมาออกมาได้ ยามเข้าเข้าบ่ได้ โอ้ย มันชั่วคัก ไง ค่ำแล้วเข้านอนได้ มีหยังกินดอก ข้าวเปลือกบ่ได้ไปซื้อมาตั้งแต่ต้นเดือน เปลืองหัว <laughs> ไปซื้อแต่หัวอาหารเพิ่นมาให้กินแหน่ ตัวนี้ออกมาทางใดล่ะนี่ เข้าทางไหนล่ะบาดนี้ แหน่ หลุดออกทั้งแม่ทั้งลูกเลยบาดนี้ บาดพี่ว่า ยังเปิดฮูน้อยๆ เอ้า ถ้ามึงรอดไปได้ก็แสดงว่ามึงเก่ง แสดงว่าแมวบ่ฮู้ โอ้ย มึงจะเหื่อ เหนียวตุยๆ เลย ไปนอนนอนนอน ค่ำแล้วเข้านอนได้